สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะมาเตรียมรูปนะครับ นี่ เตรียมรูปเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวให้น้องเซ็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปที่สามารถใส่กระเป๋าเงินได้นะครับ บ่เน้นขนาดใหญ่นะครับ เน้นขนาดพอประมาณแล้วก็สวยงามนะครับ เป็นกระดาษโฟโต้มันนะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้น้องเซ็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะเร็วนะครับ เซ็น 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 บ่ต้องไปเปิดเซ็นทีละรูป มันช้านะครับ เซ็นแล้วกะจั่งค่อยเอามาให้น้อง จั่งค่อยเอามาตัดนะครับ ตัดเป็นทีละรูป ทีละรูป ทีละรูป แยกเป็นรูป เป็นรูปนะครับ แล้วก็จะได้รวดเร็วนะครับ ให้เพียงพอที่จะแถมไปกับเสื้อนะครับ ที่มี FC บางท่านเพิ่นว่าคือบ่เฮ็ดเป็นตาปั๊ม ปั๊มใส่เสื้อหรือว่าปั๊มใส่รูปให้น้อง บ่ต้องมานั่งเซ็นทีละรูปทีละโตจั่งซี้ ก็คือว่าที่ FC เพิ่นอยากได้คือเพิ่นอยากได้ลายเซ็นจากมือน้องนะครับ เฮาก็เลยบ่เฮ็ดตาปั๊มนะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดตาปั๊มคือเสื้อก็ให้ทางร้านเพิ่นปั๊มใส่ สกรีนใส่ลายเซ็นน้อง สกรีนใส่เสื้อมาเลยก็แล้วนะครับ แล้วก็สิมีขยายขนาดนะครับ เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นอีก แล้วก็จะมีรูปหลายๆ รูปนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนรูปใหม่ เอาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูป รูปนี้นะฮักนะครับพี่น้อง ของไผ
นี่นะ
ฮะ
นี่นะ
นาง แหม มีโทรสั่งเดลิเวอรี่ บ่ธรรมดาเด้อนี่ โทรสั่งเดลิเวอรี่ ส่งลูกชิ้นฮอด นี่รูปนี้เป็นไงพี่น้อง เข้าท่าอยู่ได้นี่ รูปนี้ก็สวยนะ รูปนี้นะฮะ เราก็จะปริ้นรูปนี้ออกมานะครับ นี่ เป็นการปริ้นแบบคุณภาพ
เอาเสื้อแบบบ่ใส่ชุดหมอลำอะ ช่วงนี้แหละ บ่ใส่ชุดเพชร
มันไม่ใช่ชุดเพชร มันเป็นชุดคอนเสิร์ต เนี่ย เป็นชุดขึ้นคอนเสิร์ต ไม่ได้ใช่ใส่ชุดเพชร ตอนนี้เสื้อนะครับ แบบกิฟต์เซตนะครับ 5 อย่าง ยังเปิดจองอยู่นะครับ 999 นะครับ เปิดจองถึงวันที่ 2 นะครับ มีเสื้อ มีหมวก มีกระเป๋า มีสติกเกอร์ แล้วก็มีเข็มกลัดนะครับ หมวกจะมี 2 แบบนะครับ แบบเจาะรูและไม่เจาะรูนะครับ หมวกจะมี 2 แบบนะครับ สามารถระบุได้นะครับ ว่าจะเอาหมวกแบบไหน แต่ถ้าบ่ระบุเราก็จะจัดสุ่มให้นะครับ หมวกมี 2 แบบนะครับ เจาะรูและไม่เจาะรูนะครับ ส่วนเสื้อก็คือว่า run number นะครับ run number นะครับ เสื้อจะมี number 1 ถึงเท่าไหร่ก็คือตามจองออกมาเลยนะครับ ตามจองเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 100 กว่าชุดนะครับ ตั้งเป้าไว้ประมาณ 200 ชุดนะครับพี่น้อง ถึงวันที่ 2 นะครับ ถึงวันที่ 2 นะครับ เนี่ย รูปปริ้นออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ เนี่ย จะปริ้นออกมาไว้ให้น้องเซ็นนะครับ เพราะว่ามื้อนี้น้องอยู่บ้านนะครับ มื้ออื่นก็จะลงทัวร์ กทม. แล้วนะครับ แล้วให้น้องเซ็นไว้นะครับ เสื้อมาก็จะแพ็คนะครับ แพ็คเสื้อในช่วงพอดีแล้วน้องกลับมา วันที่ 4 วันที่ 5 น่าจะส่งเกือบหมดแล้วนะครับ สำหรับเสื้อชุดนี้นะครับ แล้วก็แบบกิฟต์เซตจะจัดส่งต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดต่อเนื่องก็คือแบบลายพระราชทานนะครับ กับแบบไอ้บ้านหอบฝันนะครับ นี่ครับ กำลังปริ้นนะครับ กำลังปริ้น ปริ้นมาแล้วก็จะมารอลายเซ็นนะครับ นี่ สวยนะครับ สวย เนี่ย ให้น้องเซ็นเลยครับ เซ็นปึ๊บ ปึ๊บ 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 ง่ายนะครับ แป๊บเดียว แล้วเราก็ไปตัดเอานะครับ แล้วเราก็ไปตัด แบบนี้จะง่ายนะครับ แต่ถ้าเราตัดมาให้น้องมาเซ็น เปิดเซ็นทีละใบ ทีละใบ มันจะใช้เวลานะครับ แล้วก็จะนานพอสมควรนะครับ แบบนี้เอาสามแผ่นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ